สัมผัสตรงได้ง่ายนิดเดียวสำหรับลุงง่ายหมด สำหรับเขายากหมดกันแล้วกัน
ครับ
จำให้ดีภาษาสุดท้ายก่อนจากกัน ผมไม่ยอมรับเด็ดขาดวิชา จิตวิทยา ผมถือว่าเป็นวิชาที่ ประโลมโลก ประโลมโลกนะ
ครับ
เหมือนกับวิชาปรัชญาคือประโลมโลก ไม่ใช่ลวงโลกนะ มันเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งคือประโลมไป ก็เรียกว่าเป็นวิชาที่เอาใจกันและกันพูดดีๆพูดเอาใจกัน
ครับ
ทางฝั่งลุงไม่เอาใจใคร นะคนละเรื่องเลย จิตวิทยาในโอโลมปฏิโลมถามถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายถามหมดซักประวัติให้เละ ของลุงไม่ต้องซักใครชื่อก็ยังไม่ต้องถามด้วยเมื่อกี้นี่เห็นไหม
ครับ
มันง่ายกว่ากันเยอะเลยแล้วกันนี่แหละจำให้ดีนี่คือพลังงานครับท่าน พลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์ ถ้าอยู่คิดว่าเชื่อมั่นว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่ง นะลุงหงอกเพียวนิจี้ ได้มีส่วนร่วมในการรักษาตัวคุณและจ้ะเดี๋ยวนี้ ฟังทันเนาะ
ทันครับ
ตอนนี้กำลังเรียนชั้นไหนครับ
ม.3ครับ
ดีมาก ถนัดวิชาใดครับ
อังกฤษครับ
โอเคฟังให้ดี ภาษาที่ใช้ในองค์การสหประชาชาติมันมีกี่ภาษารู้ไหม
ไม่รู้ครับ
หนึ่งก็คืออังกฤษสองสเปน สามฝรั่งเศส
ครับ
เสียงสี่ เดี๋ยวนะสี่รัสเซีย ห้าจีน
ครับ
ภาษาเขาเรียกว่าภาษาสากล
ครับ
ที่ได้รับนิยมมากที่สุดคือภาษาอังกฤษ
ครับ
ตรงนี้ต้องให้เอ็กซ์เพรสนะ
ครับผม
มองเห็นสิ่งแวดล้อมคิดเป็นภาษาอังกฤษให้มันหมด
ครับ
นะให้มันเป็นอารมณ์ภาษาอังกฤษให้หมดเลย เห็นมดตัวนึงเดินมา คุยภาษาอังกฤษกับมดไปเลย
ครับผม
ให้มันเนื้อเยื่อของคุณเนี่ยใส่เข้าเป็นภาษาอังกฤษให้หมดเพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ค้นคว้าเอาความรู้ทั้งหมดในโลกนี้ได้ จาก Google ใช่ไหมล่ะครับ
ครับ
เป็นแอ่งความรู้ในนั้นหมด คนไหนเก่งภาษาอังกฤษคนนั้นก็จะมีความรู้ได้สบายมากเลย การเรียนรู้ที่บอกว่าไปทางเรียนออนไลน์ เอาแค่ใบปะหน้าโอเคไหมครับ
ครับ
<laughs> เข้าใจแบบใบปะหน้าไหม
<laughs> ไม่เข้าใจครับ
ก็วุฒิบัตรปริญญาบัตรนั่นแหละ ใบปะหน้า
อ๋อ